ครูไทยห่วย เด็กไทยโง่ ชาติจึงไม่เจริญ ผมเคยได้ยินคำพูดแบบนี้อยู่บ่อยๆ แต่นั่นเป็นเพราะว่าเรายังไม่เข้าใจสาเหตุที่แท้จริงที่ฉุดให้ชาติของเราไม่เจริญ ผมมีเรื่องจะเล่าให้ฟัง ผมมีเพื่อนคนสิงคโปร์เยอะ ผมเลยลองคุยกับพวกเขาดูว่าทำไมชาติของยูมันถึงได้เจริญนะ อันดับแรกเลยคือเขาบอกว่าการศึกษาของเขาดี และอัตราส่วนต่อครูของนักเรียนของเขาน้อยทำให้ครูของเขามีเวลาได้ดูนักเรียนทั่วถึงและข้อสอบเป็นอัตนัยทำให้ชาติของเขาพัฒนาเพราะเด็กฉลาด ผมจึงค้นหาต่อไปว่าแต่จริงๆสาเหตุมันต้องมีมากกว่านั้น คุณรู้ไหมครับว่าผมพบว่าเงินเดือนครูของสิงคโปร์นั้น คุณรู้ไหมเท่าไหร่ หนึ่งแสนสองหมื่น กว่าบาท คุณว่าถ้าเงินเดือนครูสิงคโปร์เยอะขนาดนั้น คนหัวกะทิของชาติจะอยากเป็นครูกันไหม จะมีคนสักกี่คนที่จะระดมกันไปหาทุนเพื่อจะไปศึกษาต่างประเทศ แล้วกลับมาเป็นครูที่ไม่ใช่แค่ได้เงินเดือนเยอะ แต่ยังมีส่วนในการพัฒนามันสมองของชาติด้วย เงินเดือนครูของสิงคโปร์เยอะกว่าหมอเยอะกว่าทนายเยอะกว่าผู้พิพากษาของไทยหลายๆคนเสียอีก ซึ่งนั่นก็คือเป็นสาเหตุที่ทำให้ไม่ใช่แค่คนหัวกะทิของเขาอยากไปเป็นครู แต่คนยังทุ่มเทตั้งใจเรียนเพื่อจะไปเป็นครูกันด้วย ตัดภาพกลับมาที่ประเทศไทย พอผมไปตามโรงเรียน ผมถามว่าน้องๆโตขึ้นอยากเป็นอะไร ผมถามหลายๆอย่างก็มีคนยกมือต่างกันไป แต่ส่วนใหญ่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของห้องยกมือแล้วบอกว่าอยากเป็นดารา ซึ่งไม่ได้ผิดนะครับ ดาราของไทยก็มีคุณภาพและเป็นคนดีมากมาย แต่นั่นคือสาเหตุที่เราต้องเข้าใจก่อนว่าเด็กอยากเป็นดารากัน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะดารานั้นมีหน้ามีตาในสังคมไทย รวยในสังคมไทย นั้นเราต้องย้อนถามกลับไปว่าถ้าอยากให้เด็กของไทยที่มีคุณภาพนั้นโตไปเป็นครูศึกษาเป็นครูที่มีคุณภาพ เขามีแรงบันดาลใจที่เป็นเงินที่มากพอหรือยัง คุณเราทุกคนก็รู้ว่าโลกใบนี้ขับเคลื่อนด้วยเงิน ที่ใดมีเงินที่นั่นก็มักจะมีมนุษย์เข้าไปหา ถ้าเงินของครูน้อยอยู่ขนาดนี้แล้วคนมากมายที่เด็กที่จะโตมาแล้วมีคุณภาพไปเป็นครู เขาจะอยากเป็นได้ยังไง แล้วสาเหตุที่แท้จริงมันคืออะไรล่ะครับ ที่เงินเดือนครูของเราน้อย เพราะมีคนหลายคนของไทยโกง คนอย่างเช่นนักการเมืองบางคนนักธุรกิจบางคนหรือคนบางคนโกงและคอร์รัปชัน เงินที่ควรจะได้ไปหาครูและเข้ากระทรวงศึกษาไปพัฒนาชาติ มันถูกเก็บไปในกระเป๋าของคนบางคน เงินเหล่านั้นจึงมีไม่พอ พอเงินเหล่านั้นมีไม่พอเงินเดือนครูน้อย อัตราส่วนครูของไทยจึงเป็นประมาณแบบหนึ่งต่อหกสิบ แล้วข้อสอบก็ต้องเป็นปรนัยเป็นวงๆเป็นแบบเดาหมด ซึ่งทำให้เด็กไม่พัฒนาสมองฝ่อไม่เหมือนประเทศฟินแลนด์สวีเดนหรือสิงคโปร์หรือญี่ปุ่นเหล่านี้ เพราะว่าครูที่จะต้องทุ่มเทมานั่งดูข้อสอบอัตนัยหนึ่งต่อยี่สิบ รายงานของนักเรียนแต่ละคนมันต้องใช้เงินเยอะ แล้วต้องใช้ครูที่ไม่ใช่แค่มีคุณภาพสูง แต่เป็นครูจำนวนมากด้วย แล้วเงินเราไม่พอ เราก็เลยไม่สามารถที่จะสร้างระบบแบบนั้นได้ เด็กของเราจึงไม่ได้พัฒนาและฉลาดอย่างที่ควรจะเป็น คุณเห็นไหมว่าสาเหตุที่แท้จริงแล้ว มันไม่ใช่ครูไทยห่วยเด็กไทยเลว แต่เพราะคนไทยหลายคนโกง แล้วประเทศสิงคโปร์เวลาที่มีคนทำผิดอุกฉกรรจ์อย่างค้ายาเสพติดหรือคอร์รัปชันเขามีโทษประหารชีวิตแขวนคอ ซึ่งผมไม่ได้กำลังบอกว่าเมืองไทยควรจะเป็นอย่างนั้น แต่ผมอยากให้คุณเห็นสาเหตุที่แท้จริงที่ประเทศไม่พัฒนามากกว่า พอผมไปดูสถิติมีงานวิจัยที่พบว่าคน เก้าสิบ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่เป็นคนสิงคโปร์นั้นเห็นด้วยที่จะให้มีการแขวนคอสำหรับคนที่ทำผิดอุกฉกรรจ์ตัดภาพกลับมาที่กฎหมายไทยละหลวมมากคนหลายคนทำผิดแต่รอดเพราะว่ามีเงินจ่ายเพื่อจะให้ตัวเองรอดหรือโกงจนไม่โดนจับผมจะสรุปให้เลยหนึ่งกฎหมายของเราละหลวมเพราะของเรามีคนโกงเยอะทุกอย่างซื้อได้ด้วยเงินปึ้งต่อมาคอร์รัปชันจึงมีเยอะคนจึงกล้าคอร์รัปชันและกล้าโกงพอคนกล้าโกงเสร็จเงินที่จะเอาไปพัฒนาชาติจ่ายให้กับกระทรวงศึกษาธิการให้กับการพัฒนาแบบเรียนไม่มีพอไม่มีเสร็จปุ๊บครูจึงน้อยนักวิชาการอาจารย์จึงน้อยและไม่ได้เป็นคนหัวกะทิหลายๆคนก็ไม่ได้อยากจะเป็นแต่ครูดีๆก็มีอย่าลืมนะฮะแต่คนหลายๆคนที่ไม่ได้อยากจะเป็นก็เลยไม่ได้ไปเป็นเด็กนะครับจึงไม่ฉลาดจึงไม่ได้มีสมองที่ดีเท่าที่ควรเด็กไม่ฉลาดชาติจึงไม่เจริญขอให้เราเข้าใจสาเหตุที่แท้จริงนะครับผมทำคลิปนี้ขึ้นมาเพื่อจะให้เราเนี่ยหยุดด่าครูหยุดด่าเด็กไทยแล้วช่วยกันพัฒนาระบบคอร์รัปชันของไทยให้น้อยลงพัฒนาระบบกฎหมายให้แข็งขึ้นนำคนที่คอร์รัปชันหรือโกงของชาติเอาผิดให้ได้ให้กฎหมายของเราแข็งและระบบคอร์รัปชันของเรานั้นน้อยลงเดี๋ยวระบบการศึกษาครูนักเรียนจะพัฒนาและเด็กจะฉลาดชาติจะเจริญเองนี่แหละครับคือการพัฒนาชาติที่แท้จริงจากต้นเหตุของมัน